ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เนื้อหาสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับผมเวลาตีห้านะครับก็บอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้นอนนะฮะก็รอทำคลิปกิจกรรมใหม่ให้เพื่อนๆอยู่นะครับผมอ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่ามีด้วยกันทั้งหมดสองกิจกรรมนะครับผมอ่ะแต่ก่อนจะไปรู้นะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ผมมีเว็บไซต์บริการเติมเงินเกมเจ๋งๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับนะใครที่ติดตามช่องผมอยู่ตลอดเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับผมนั่นก็คือ Powerpay นั่นเองนะครับผม Powerpay เนี่ยเป็นเว็บไซต์บริการเติมเงินเกมมามากกว่าสามปีนะครับแล้วก็เคยเติมเกมดังๆอย่างเช่น Summoner War Hearthstone มากมายนะครับผมแล้วก็สามารถเติมเกมได้ในราคาที่ถูกมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ายกตัวอย่างเช่นแพ็กเกจ สามพันห้าร้อย ในเกมนะครับผม Ragnarok Mobile Eternal Love เนี่ยก็ สามพันห้าร้อย จะได้เท่านี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเติมกับ Powerpay นะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้ Big Cat Coin ในจำนวนที่เท่ากันด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับผมก็สามารถเติมผ่านทั้ง ไลน์ หรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม Server C หรือ Server Global เนี่ยก็สามารถเติมได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคฮะมาเรามารีวิวกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมกิจกรรมแรกนะครับก็หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Quest Board คูณสองนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันพิเศษกว่าปกติครับเพราะว่า เมื่อเรานะครับผมทำ Quest Board นะครับครบสิบ Quest เนี่ยเราจะได้ตัวนี้ครับผมแน่นะครับผมเป็น Poling Conspiracy นะครับผมกับ Poling Celebration นะครับอย่างละห้าชิ้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว Poling Celebration Medal นะครับผมเผื่อว่าใครเนี่ยที่ยังเก็บไม่ครบอ่าบางคนอาจจะแบบเออเข้ามาเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะยังเก็บไม่ครบนะครับผมแต่ว่ากิจกรรมที่ตีธาตุ Dark กับ Undead เนี่ยหมดไปแล้วนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยห้าสิบสามนะครับแล้วก็จะมีเป็นอ่าไอ้พวกเนี้ยยี่สิบแปดกับสองสองห้านะโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำการเคลียร์นะครับผม ปึ๊บโอเคครับผมนี่มันจะขึ้นว่า reward คูณสองด้วยเห็นไหมข้างบนเนี่ยเห็นไหมนะโอเคกดไปปุ๊บ ดูดูฮะเห็นไหมจะได้ถุงเงินสองนะฮะเนี่ยของรางวัลที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้คือเราจะได้คูณสองหมดเลยโหดูดิถุงเงินเยอะมากครับวันนี้โอ้โหห้า quest นะครับถุงเงินเราก็จะได้ประมาณสิบถุงเนาะเนี่ยมันก็จะ ได้คูณสองหมดเลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมนะมันก็จะช่วย support เรานะครับผม โอเคฮะออกมาดูปุ๊บนี่เห็นไหมฮะถุงเงินสิบอันนะฮะอันนี้ก็เพิ่มมาแล้วนะครับนี่ก็เพิ่มมาเห็นไหมเพิ่มมาอย่างละห้านะครับก็เมื่อเราทำครบสิบ quest นะครับผมในแต่ละวันนะครับวันที่สิบแปดนะครับถึงยี่สิบห้าเนี่ยเราก็จะได้รับไอ้พวกเนี้ยนะครับผมอย่างละห้าชิ้นนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือกิจกรรมแรกง่ายๆนะครับก็คือ Quest Board คูณสองนั่นเองนะครับผม โอเคฮะสำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับผมเรามาดูกันหน่อยนะครับกิจกรรมถัดไปนะครับผมให้เราเดินทางขึ้นมาที่ North Prontera นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเดินทางมานะครับเพื่อนๆจะต้องมี skill ก่อนครับ skill อะไรครับ skill อะไรนะฮะนั่นก็คือ skill Ghost Camera นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยอาจจะยังไม่มี skill นี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีคนชวนตี้นะฮะโอเคฮะ skill Ghost Camera นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ควรจะเรียนไว้นะครับเราสามารถเรียนได้กับคนนี้เลยนะครับผมนี่ Advanced Skill ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดที่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เรียนแต่อันนี้ผมเรียนไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นตรงนี้นะครับผมอ่าฉะนั้นเนี่ยไปเรียนมาก่อนนะครับอ่าแล้วก็เดินทางมาข้างบนนะครับผมโอ้ นะกิจกรรมนี้เนี่ยมีชื่อว่ารอยแยกใน Poring Island หลบซ่อนนะครับผมมีหลายๆคนถามว่าเอ้าพี่รอยแยกมันยังไงนะครับผมมันเป็นแค่ชื่อกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมอ่าชื่อกิจกรรมที่ทางเกมเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมานะครับมันไม่ได้เป็นรอยแยกเนาะโอเคครับอ่าเราก็จะเดินทางมาที่ North Prontera นั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ยังไม่เคยมีในเซิร์ฟเวอร์ สี่ นะครับ โอเคนะ แล้วเราก็เอ้ยอะไรวะเนี่ยนะครับผมก็เมื่อเรามาถึง North Prontera นะครับให้เราทำการเปิดกล้องนะครับผมเปิดกล้องเลย นะครับผมแล้วก็ทำการเดินฮะเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้วโอ้โห ยังไม่ทันเดินไปไหนแล้วผมก็เจอแล้วครับผมเนี่ยเขาจะให้เราหาตัว Deviling ที่เป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับผมอ่าเดินหาปุ๊บกดถ่ายรูปสักทีครับปุ๊บนะครับแล้วเราก็จะเจอตัวนะครับแล้วเราก็ทำการกำจัดมันนะฮะ ปุ๊บปุ๊บโอเคสู้กับสู้กับมันครับสู้กับมันอึ๊บโอ้โหมันก็ถึงกันเนี่ยนะโอเคฮะเรียบร้อยตายแล้วได้อะไรฮะ อ้าวทำไมไม่ได้อะไรวะ นะแป๊บหนึ่งผมงงอยู่นะครับผมจริงๆเนี่ยคือเวลาเราฆ่าเจ้า Deviling เมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยเราจะได้เป็นตัวกล่องนะ Poring Blessing Box นะครับผม เอเดี๋ยวผมลองหาอีกตัวแล้วกันนะครับผมแปลกๆนะครับผมโอเคผมจะทำการซูมออกโอเคเมื่อกี้มันเจอง่ายไปหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมเจอเนี่ยรู้สึกว่าเลือดมันจะไม่เต็มด้วยนะ นะครับผมก็เลย เกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวลองเดินหาดูนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับผมไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนั่นเองนะครับผม โอเคโอ้เดี๋ยวนะ เจอไหมเนี่ยนะครับคือมันเห็นเป็นเงาเงาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเจอหรือเปล่าหรือว่าเซิร์ฟมัน lag หรืออะไรยังไงนะฮะ อ่าลองเดินหาก่อนอ่า นี่ครับโอ้โหเจอทีเดียวสองตัวเลยนะครับกดถ่ายภาพไปก่อนครับผมถ่ายภาพมันก็อ้าวหายไปไหนวะ เอาใหม่โอเคอ้าวหายไปหนึ่งตัวฮะ ปุ๊บถ่ายภาพปุ๊บ โอเคครับโอ้เดวิลชีเราตีไปแล้วฮะ หรือว่ามันอาจจะแบบว่าบางตัวก็ตกบางตัวก็ไม่ตกหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ สู้กับมันครับ ตกไหม อ่า เรียบร้อยครับ นี่เราได้แล้วนะครับ เป็น Poring Blessing Box นั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับกิจกรรมตอนนู้นนะที่เป็นกิจกรรม Poring นะครับผมอ่ะเมื่อเราเปิดมาปุ๊บ นี่เราก็จะได้เป็น Poring Celebration Medal นะครับ เอาไปแลกของได้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดก็คือน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็คือน้ำยาเร่ง อี เอ็กซ์ พี Base แล้วก็ Job นะครับสองเท่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเป็น Talent Fruit นั่นเองนะครับผมก็ กิจกรรมนี้เนี่ยก็มาทำได้วันละครั้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อให้เราเนี่ยไปเจออีกนะครับเนี่ยเราเจออีกตัวนึงแล้วครับเนี่ยต่อให้เราเจออีกนะครับผมไม่ว่าเราจะฆ่าเอาหายไปไหนวะนะไม่ว่าเราจะฆ่ามันเท่าไหร่นะฮะมันก็จะ ไม่ได้กล่องแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับก็จะได้เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้นนะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าอยากมาช่วยเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่ากล่องเนี่ยเราจะได้แค่วันละครั้งเนาะใครอยากจะมาลองเล่นสนุกสนุกก็ไม่ว่ากันนะครับขำๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาแค่เออว่าคุณเนี่ยได้รับ Poring Blessing Box ไปแล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณจะฆ่า Deviling กิจกรรมอีกเท่าไหร่เนี่ยก็ ไม่เจอแล้วนะครับผมโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะมีสองกิจกรรมใหม่นะทวนอีกรอบก็คือบอร์ดคูณสองนะครับเมื่อทำบอร์ดครบสิบ quest เราจะได้จิ๊กซอว์สองชนิดนะครับอย่างละห้าแล้วก็ Poring Celebration Medal อีกห้านั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ครบยังไม่เคยแลกของอะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปทำกันซะนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับชื่อว่ารอยแยกใน Poring Island หลบซ่อนนั่นเองนะครับก็ให้เรามาที่ North Frontera นะครับผมอย่าลืมเรียน skill Ghost Camera ด้วยนะครับผมแล้วก็มาหา Deviling แบบผมนะครับผมแล้วก็ ทำการถ่ายภาพแล้วก็กำจัดมันซะนะครับเราก็จะได้เป็น Poring Blessing Box นั่นเองนะครับเปิดมาข้างในก็จะมียาเร่งเวลนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Talent Fruit แล้วก็จะเป็น Poring Celebration Medal นั่นเองนะครับผมห้าชิ้นนะครับโอเคอันนี้ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้อยากจะติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยจะพลาดกิจกรรมจากเกม Ragnarok Mobile Eternal Love เลยนะครับผมโอเคฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนพง Fanpage นะครับช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นกันด้วยนะครับนั่นก็คือบอกวิธีสูตรกาชาต่างๆมานะครับเดี๋ยวผมจะนำคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับสุ่มมานะครับแล้วก็ทำการเปิด กาชาแบบตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนนะครับที่ทำให้ผมเปิดกาชาได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆเนี่ยแจกให้กับเพื่อนๆนั่นเองโอเคฮะคลิปนี้ยาวแล้วนะครับผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ